หยุดยาวมี plan ไปเที่ยวกันแกลอง search หาที่พักชิคๆในเฟซดีกว่า โห โรงแรมคอโลซาห้องพูลวิลล่าปกติคืนเป็นหมื่น นี่เหลือแค่ ห้าพันเองอะลอง inbox ไปคุยดีกว่า อยากจองห้องพูลวิลล่าวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ
ตอนนี้เหลือหลังสุดท้ายพอดีเลยค่ะ เนื่องจากเป็นเทศกาลหยุดยาว ต้องโอนเงินเต็มจำนวน ห้าพัน บาทค่ะ
งั้นขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ เลขบัญชี
หนึ่ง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 สามสองสามสี่ห้าชื่อเบญจางกันแสง
และจะขอเก็บเงินค่าประกันห้องด้วยค่ะ ห้องละ สามพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น แปดพัน บาทค่ะ
เหรอคะ ต้องเอ๊ะทำงาน เอ๊ะ จ่ายเงินเต็มจำนวนแล้ว ยังต้องมีค่าประกันห้องอีกเหรอ แปลกๆอยู่นะ เดี๋ยวนี้เฟซปลอมเยอะ อย่าใจร้อน ลองหาข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ เช่น เว็บไซต์โรงแรม แอปจองโรงแรมที่เชื่อถือได้ แล้วโทรคุยเพื่อเช็คข้อมูลให้ชัวร์ก่อน เตือนภัยอัปเดต กลโกงบัญชีม้าแบบใหม่ มาในรูปแบบนิติบุคคล จะโอนเงินให้ใคร ต้องเช็คให้ดี
สามารถตรวจสอบบัญชีธนาคารก่อนโอนเงินได้ที่เช็คก่อน ดอท คอม
เออจริง เบอร์ในเว็บกับบนเพจก็ไม่ตรงกัน ช่วงเทศกาลไม่น่ามีโปรถูกๆแบบนี้หรอก ทุกครั้งก่อนจะทำอะไร อย่าลืม เอ๊ะ ก่อนนะคะ